สวัสดีครับลูกๆหลานๆที่รักทุกท่าน บุคคลสองคนนี้นี่คือลูกติ๊ดนะลูกด้นก็คือลูกอู๊ดเป็นบุคคลที่นั่งทับเงินล้านอยู่ คือเลขทะเบียนรถ งวดที่แล้วนะลูกนะงวดที่มันมี446แล้วก็ตัว7เป็นเลขทะเบียนของลูกอู๊ดซึ่งลุงไม่กล้าบอกตรงๆได้แต่มันกลับหน้ากลับหลังกันอยู่เพราะว่าเป็นรถ นะเป็นรถ แต่ว่า เขาซื้อลูกแต่ว่า บางคนก็ลืม ดังนั้นลุงจึงบอกว่าตำราโบราณเนี่ยคนใดก็ตามแต่ที่นั่งทับเงินล้านอยู่นะลูกหรืออยู่ที่บ้านของตัวเองทั้งที่ว่า เลขที่บ้านก็ดีทะเบียนรถก็ดีออกเป็นหวยบ่อยแต่เขาไม่ถูกนั้นโบราณอาจารย์ก็บอกว่าให้ใช้ผักแว่นผักแว่นคือผักชนิดหนึ่งที่มันงอกขึ้นอยู่ตามท้องนาท้องไร่ ใบของมันคล้ายๆกับต้นบัวบกนะลูกใช้เปิดเนตรเปิดจิตจิตใจให้กับบุคคลเหล่านั้นเห็นเป็นตัวเลขที่เป็นมงคลสิ่งเหล่านี้หนูอย่าเพิ่งเชื่อ 100% เพราะมันเป็นตำราโบราณ นะลูกที่จากรุ่นสู่รุ่นฉะนั้นการใช้ประกาศถาเปิดเนตรเนี่ยให้เขาเห็นเนี่ยลูก เลขที่เป็นโชคเป็นลาภเนี่ยจะใช้ดังต่อไปนี้หนูฟังให้ดีนะเป็นพระคาถาขององค์อมรินทราธิราชเจ้าอาจารย์เชิญมาเปิดเนตรเปิดจิตเปิดใจขอให้ลูกติ๊ดเนี่ยเห็นเลขที่เป็นโชคเป็นลาภหันหน้ามาลูกให้ถูกหวยรวยทรัพย์นะลูกว่าสงัตเดโตเทวินโตที่ไปจักขุงวิสายิสงัตเดโตเทวินโตที่ไปจักขุงวิสูตายิสงัตเดโตเทวินโตที่ไปจักขุงวิสูตายิโอเคออกไปที่ลูกเอาอุดเข้ามาลูกเข้ามา นี่คนต่อไปนี่ก็คือลูกอุ๊ดนะครับ ก็เหมือนลูกบุญธรรม ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมก็ใช้เปิดเช่นกันนะลูกนะ ไม่เป็นไรลูกสงัตเดโตเทวินโตที่ไปจักขุงวิสายุสงัตเดโตเทวินโตที่ไปจักขุงวิโสตายิสงัตเดโตเทวินโตที่ไปจักขุงวิโสตายิ